สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะ ฝนตกเด้อเมื่อคืน เมื่อวานรดต้นไม้จนหล้าเนาะ เมื่อคืนฝนตก ตกหลายพื้นที่อยู่ เมื่อวานนี่แม่รดต้นไม้จนค่ำ เมื่อคืนฝนตกเฉยเลย อันนี้ปกตินี่แดดออกแล้วนี่ แดดไม่ออกเลย เมื่อวานรดจน เหนื่อย อืมโอ้ย อันนี้กะเพราเด้อมันเกิดเอง ไม่ได้ <coughs> ไม่ได้ปลูกไว้กะเพราบ้าน อันนี้ก็กะเพราบ้านหอม กะเพราบ้านมันจะเป็นสีนี่ มันจะออก อ่า ดำๆหน่อยอะไรนะ แบบนี้แหละนี่ เม็ดไหนมันแก่แล้วก็ให้มันร่วงไปเลย หอมหอม อันนี้ก็รดรดเมิดเลยเมื่อวานนี่ พอรดเสร็จแล้วฝนตกเมื่อคืน ดูดิ ก็เพิ่งใส่เบสไปแล้วอะ อันนี้อ้อยปลูกไว้ เขาให้มาก็ปลูกหมดละอะไรก็ได้ ของกิน ไอ ใบตะไคร้ตัด ตัดมันอะไรอาทิตย์เป็นอาทิตย์หนึ่งละอาทิตย์กว่าแล้วเนาะ ปลาซิวอย่างหลายเด้อบ่อนี่ ดูดอกไอ้ งามเนาะ ดอกไอ้ ผักบุ้ง งามเลยยังงามเลย สีม่วงงามเลย เสียงนกร้อง มาคอยกินปลา แน่แน่ ที่ข้างกัน เขาเลี้ยงหมาไว้ ที่เราก็ติดเขา เดี๋ยวเถอะ อันนี้ต้นลำไยเด้แต่สมัยก่อนแล้ว มันไม่ค่อยเป็นลูกหรอกเป็นกิ่งเดียวนี่ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ ระวังเด้อ เจ้าตาล อร่อยนะ เจ้าตาลน่ะ ได้กินปีละครั้ง ปกติเวลานี่นะแดดออกแล้ว วันนี้แดดไม่ออก น่าจะไม่ออกแล้วนี่ อึมครึมหมดเลยนี่ ฝนอาจจะตกอีก <coughs> น่าจะเข้าบ้านแล้วแหละ อืม เนาะ